จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำในเรื่องได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถเล่าเรื่องที่ฟังได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีมารยาทในการฟัง
บทที่ 5 เรื่องชีวิตใหม่ วันนี้คุณครูจะพามาฝึกอ่านสะกดคำ รู้จักคำนำเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วสะกดคำตามคุณครูนะคะ คออูคูไม้เอกคู่ ตออูตูไม้โทตู้ ซออือซือ ไม้โทซื้อ กออาวอกาว ไม้โทก้าว ออานออาน ไม้เอกอ่าน ชออิมอชิม งอเออนอเงิน สอโอมอสม ไม้โทส้ม มออะมะ พอรออาวอพราว ไม้โทพร้าว มะพร้าว นอองอนอง ไม้โทน้อง ชออายอชาย น้องชาย มออะมะ มออัวงอม่วง ไม้เอกม่วง มะม่วง ผออะกอผัก บออุงอบุง ไม้โทบุ้ง ผักบุ้ง บออะบะ หอมออีหมี ไม้เอกมี บะหมี่ ขออะบอขับ รอโอถอรถ ขับรถ กออัวยอกวย ไม้จัตวาก๋วย ตอเอียวอเตียว ไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว คอรอเอืองอเครื่อง ไม้เอกเครื่อง ขอเอียนอเขียน เครื่องเขียน นออยอนอย ไม้โทน้อย หอนออาหนา ไม้เอกหนา น้อยหน่า ทออะทะ นออานา คออารอคาร ธนาคาร มออะมะ พอรออาวอพราว ไม้โทพร้าว ออนออน ไม้เอกอ่อน มะพร้าวอ่อน อไอไอ สออะสะ กรออีมอกรีม ไอศกรีม ยอเอะนอเย็น ตออาตา ฟอโอโฟ เย็นตาโฟ คอรอเอืองอเครื่องไม้เอกเครื่อง ปรอะบอปรับ ออาอากออาสอกาศ เครื่องปรับอากาศ เด็กๆ เปิดอ่านทบทวนได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะ คำแรกค่ะ ปุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้ามือ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ คำต่อไปเลยนะคะ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่าน ฝึกเขียนกันบ่อยๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ